อ่า สวัสดีครับ ช่วงนี้เราออกจากบ้านไม่ได้ ไม่จำเป็นเราอย่าออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ถ้าออกก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ
อืม
เราเลยมาเล่นการ์ดโชว์เด็กๆ นี่ โชว์สดพี่แฟรงค์บอกว่า
นั่นนี่
พี่เมื่อไหร่จะให้ผมตบคนเนี่ยนี่ไม่ใช่ขนาดนั้นนี่พี่แฟรงค์ครับ
สวัสดีครับแฟรงค์เจ้ามาครับ
เฮ้ย มองหน้าเราด้วยเฮ้ย
แฟรงค์แฟรงค์เจ้ามาครับผมแฟรงค์เจ้าสวัสดีครับแฟรงค์เจ้ามาครับ
เอาอะไรมาเล่น
เอาทาจิคาเซ่ครับ
ไงแฟง
ทาจิ อันนี้คือเราแข่งแบบ V แล้วเล่นแบบ V นะ
วีวีไฟวีไฟ
V5 V5
แฟงไดโนเสาร์
นี่เจอกับพี่ตาวครับ
แฟรงค์อาบะเรนเจอร์
ดีครับ พี่ตาวอะไรมาเล่น
รอยัลครับ
สู้ได้ไหมเนี่ย
สู้ได้
ตังไร
เดี๋ยว
รอย
ละ
นะตั้งแต่ต้นเดือนมาผมยังไม่แพ้ใครเลยนะในคลิปอะ
รอยรอยเย้านี่คือเฝ้าบ้านใช่ไหม
เฮ้ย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  ต้นเดินไม่แพ้ใครเลยอย่าเตะโต๊ะดิโหวางของบนโต๊ะ
อ๋อขอโทษครับ
ไงพวกคุณทำอย่างนี้เนี่ย
ผมยังไม่แพ้ใครเลยนะบอกก่อน
โอ้โห
อ่ะ บอกยิงฉุบเพราะว่าไม่ได้เล่นกับใครบอกยิงฉุบปุ๊บ
ไม่อ่า ผมเริ่มก่อน
โอ้โ
ยังไม่แพ้ใครเพราะ
กี่ใบกี่ใบกี่ใบ
หส่ง
เพราะว่าเก็บไว้แพ้ตอนแข่ง
ครึ่งกองครึ่งกอง
โอ้โห <laughs> คนพวกนี้ก็คือเรียบร้อย
เออเออเดี๋ยว
เอาห้าใบ
กี่ใบแก
เดี๋ยวค่อยแก้แค้น
เฮ้ย
อย่าลืมนะครับ อย่าหยิบอะไรกินนะครับใช้พยายามใช้ภาชนะ อย่าใช้พาแพ้นะใช้ภาชนะอื้อ
ไทยรัฐ
แต่แล้ว
แปดแปด
นี่เราพูดคำว่าชนะไปอีกครั้งแล้วนะครับน้องๆนับนับไว้นะครับ
เก็บสาม
แล้วคอมเมนต์
อย่าลืมนะครับ ซื้อของพี่เนี่ย
เดี๋ยวต้องมีคนคอมเมนต์
ใน Shopee และ Lazada เนี่ย ได้ของ promo ทุก ๆ 320 แล้วรายการการ์ดที่พี่
เปลี่ยนสองเปลี่ยนสอง
pre-order นะครับ ถ้าใครซื้อใน pre-order มานะ
กี่ใบกี่ใบ
พี่จะล็อกของไว้ให้
ครึ่งกอง
promo คูณ 2 เลยนะครับสำหรับการ pre-order
แล้วก็วันพุธนี้นะครับ มี VTD ศูนย์สามกับศูนย์สี่ออกนะครับ
แล้วก็
ศูนย์สามคืออะไรเอ่ย
สามใบ
แล้วก็ SUB ของ Buddy Fight ด้วยนะครับ
โอ้
pre-order มานะครับ พี่จะให้ของรางวัลเอ่อของ promo คูณ
ผมเริ่มก่อนครับ
2 นะครับ แต่หลังจากของออกแล้วก็จะเป็น promo ปกติ ก็ 320 บาท ถ้าเกิดเป็น pre-order พี่บอล320 บาทได้กี่ใบ
หนึ่งใบโอเค
pre-order
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้สองใบนี่ครับ
อ่าเพราะเราคูณ 2 นะ อย่าลืมนะครับ
ไทยรัฐ
อ่า เราจะได้เล่นอคอฟอสกันแล้วนะครับทุกคน
อืมอยากเล่นนาน
TD อะไรออกนะ
อควาฟอส
กับ
กับชาโดว์พาลาดิน
ไปเลย
ตีตีตี
ปล่อย
เอาดิ
กับชาโดนะครับ
ชาโดว์ฟรนฟันหน้า
ส่วน SUB ของ
อืม
Buddyfight ก็จะออก 3 4 นะครับ SUB 0 1 และ 02 and 02
เฮ้ยเมื่อกี้เราโค้ดกันว่าไงโค้ดน่าจะไม่ได้ไม่ค่อยกด
เฮ้ย อะไรอะไร อะไรจะมาพูดกับผม
อะไรเนี่ยบอล อะไรเนี่ย
อันนี้ลงมาแปดเกต
สงสัยบับเบิ้ล สงสัยบับเบิ้ล
มีมีบัตเตอร์คัพไหม <laughs> กี่วัน
นั่นมาเขาเขาโซ
หนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดปล่อย
ดอทิกเกอร์
ไหนบอกจะไม่ปล่อยไง
ใช่
เอ้ยว่ามันมันติดติดไปแล้ว
ไหนกี้ตะกี้
อ้าวขอโทษครับเอาแล้ว
อ่ะเขาก็ปล่อย
ตะกี้คุยจะไม่ปล่อยไง
มันติดมันติดมันติดไปแล้วอ่ะ
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทั้งคู่ที่คุยจะลองไม่ปล่อย damage แรกดูสิ
อ้าวเออว่ะเออลืมไปเลยเออ
เออว่ะ เอาละ
ปล่อยกันหมดเลย พี่เราเฮ้ยลองเล่นกันอย่างนี้แม่ใครก็ได้แบบ เราลองรักษา damage แรกๆ ไม่ยอมปล่อยไม่ไปปล่อยหลังๆ
ทดสอบความเหนียว
ความเหนียวเอ๊ะความเหนียว
เอาว่าไงปล่อยไม่เล่าอ๋อยังไม่ตี
ยังไม่ตี
เพิ่งจัดบอร์ดเพิ่งจัดบอร์ด
เฮ้ยเขาเขาโอ๊ยผมว่าผมต้องการแล้วแหละ
โอ้ยลุยเว้ยลุยเว้ย อย่าเท้าโต๊ะแรงเดี๋ยวโห
ซื้อแล้ว อุ้ยฝั่งนู้นซื้อแล้ว ฝั่งนู้นซื้อมาแล้ว
ซียูเฮ้ย sorry
อ่าบางที่ได้ปล่อยเพราะว่าจะใช้นี้นะครับ
skill
มันไม่มีบาสไม่ได้จริงๆนะ
โอ้โหเหลืองๆอยู่ใต้ใต้ข้างล่างเต็มเลย
เหลืองเหลือง
เดี๋ยวสับขึ้นมาดีกว่าตาบอก
บัดดี้อะไรอะไรนะ มันชื่อโบอะไรนะ
ฮะ
คาตานะฮะ แล้วก็ฮีโร่แล้วก็มี
ดันเจียน
มีดันเจียน
อันนี้ของ SUB ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
สองใบสองใบ
อืม
อืม
สองใบถ้าเกิดจอมาไม่ตัดจะเป็นอะไรเรามาแอบดูกันดีกว่า นี่เห็นไหมถ้าไม่ตัดเจอแน่นี่นี่นี่
คีคี
แตกอะ
ไม่บอกอาจจะไม่เจออะไร
จังหวะนี้ต้องไงดี
หน้าหน้าหน้าแหกอะบอกเลย
จังหวะนี้ต้องอะไรต้องฮึบ
ถ้าบอดบอดสวยงี้แห่ตี
ใช่ต้องฮึบนะ
อ่าต้องฮึบแล้วครับ
เออ
พี่เตาฮึบไป
ฮึบไป
รอยัลมันต้องฮึบ
เออ ฮึบไป
เฮ้ยต้องบูทกันเลยใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้จะออกสองคีนะครับ
อ๋อ
อ่าสิบเปิดก่อน
อืมตีแรงๆก็ไม่ได้ตีเทียนนิ่งนิ่ง
โดนต่อ
กันสองพันอยู่แล้วแฟรงค์
ทำไมต้องมาตอดด้วยวะ
กันสองสามพันก็อยู่แล้ว
แต่แบงค์สองแบงค์สองพัน
อย่าบอกนะ
มันแบบมันแบงค์มันแบงค์
แบงค์สองสามพันไม่มี
โอ้โหแบงค์สองสามพัน
แบงค์ย่อยสุดคือห้าพัน
เดี๋ยว
แบงค์ดีทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เล่นผิด
อะไรอะไรครับ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาไง
เมื่อกี้เล่นผิด เมื่อกี้เล่นผิด
ทำไม
ลงมาต้องชาร์จก่อน
อ๋อ
ชาร์จไหมชาร์จไหมชาร์จนะ
อ่าชาร์จไปไม่เป็นไรชาร์จไปเล่นเล่นสนุกสนุก
ชาร์จชาร์จมันต้องชาร์จ อืมโหชาร์จหลบซะ
อ้าไม่มีอะไร
โอ้
ด้วย
ยชาร์จหลบเหลืองเว้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ
เอาว่ะ
อ่ะย้อนเวลาตี
นี่ย้อนเวลาครับ
มี time machine นะย้อนได้นะ
เฮ้ย
โอ้ย
แค่นี้ก็ปล่อยเหรอไม่กี่พันเนี่ยนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่มันในนี่
หวังทิกอะดิ
อยากวางทีก็โถ
สิบแปดสองขี
มุกเด็กๆ
อันนี้สองหมื่นเก้าต่อหมื่นแปดเช็คยังไงก็ไม่เข้า
อ๋อ นี่
มิดมิดนั่นแหละเออ
มิดคอ
งั้นเราเหลือไว้ลงข้าง
หิว
ชนะ
ฮิวไม่ได้
หิวไม่ได้
อ่า
โอ้
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเอ้ย
คนมันแผน
ทำไมไม่ใช้แวนก่อนวะ
มันรู้ มันรู้เลย
อ่ะโยนนี่นะ
โอ้
อ่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ
สามสิบเอ็ด
อ่าสามเอ็ด
โอ้โหไม่งั้นฮิวได้นะ
อืมโหแต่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 ละลายเลยนะ
โบเลยไม่งั้นโบเลยอะ
อันนี้คือปล่อยหวังฮิวอะ
มันอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โห
มาไหมมันมาไหม
ไม่ไม่ไม่มาแต่ค่อยๆเล่นได้
ว้าว
วาย
แต่ค่อยๆเล่นได้คืออะไร
อ่าเฮียเล็กไม่มาครับนี่น้องเล็กมา
วางตรงไหนเนี่ย
นะ Excel อะ
อื
มันหลุมหนึ่งหลุมพิเศษ
มจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
สี่ห้าหลุมเลยเปล่า
อันนี้ลงมาชาร์จเกตให้หนึ่งตัวชาร์จให้ในแบบนี้ อืม
มันต้องเสียบก่อนแล้วดูป่ะ
เครียดแล้วเครียดแล้ว มันก็ก็ผมจะเลือกเป็นใบนี้แล้วไง ผมก็เลยดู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 นั่นแหละโอ้ยเหนื่อยจังเลยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย
อืมคิดหนัก
น่าใช่คิดหนักมากว่ามันมันจะเอาไปไงใบไหนดี ไม่น่าหยิบสักใบเลยหมื่นเจ็ดแวนครับ
หมื่นเจ็ด
อืมหมื่นเจ็ด
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นหมื่นเก้า
หมื่นเก้า
เออ
อันเนี้ย
เออเก้าพัน
ในอนาคตด้วย
ในอนาคตจะเป็นหมื่นสี่หรือหมื่นเก้าสักอย่างเนี่ย
หมื่นสี่หมื่นเก้า
เออ ประมาณนั้น
อันนี้หมื่นเจ็ดเนาะ
อ่า
เจ็ดปล่อย damage ดึงว่าเอาล้อเหลือง
เออ ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ
ไม่เอา
โอ้ ไม่นะอาการเนี้ยวันละสาม
เอาไงดีวะ
เอาไงดีวะ
นะวันตีเลยดีกว่า เอ๊ะ แต่ถ้าเขาได้ได้คลิก
เอ๊ะ
เอ๊ะเอาไงดี
นี
เอาวันตีแล้วเอาวันตี
่
skill สบัดหนึ่ง ผมกิน rear guard ผมใบหนึ่ง เออผมได้กิน rear guard แถวหน้าพี่ตาวหนึ่งใบ ผมกินไปนี้
โอเค
skill ไอท็อปเมื่อมัน เอ๊ะ van ได้บวกหนึ่งหมื่นต่อเกรดที่กินไป อันนี้มีเกรดหนึ่งไอ van ได้บวกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นอันนี้ไอท็อปเมื่อถูกกิน counter blast
โอ้โห
ชื่อไอท็อปใช่ไหม
เอา
โอ้ย
เอาเอาเกรดขึ้นมือ
โอ้ยเท่าไหร่เนี่ยแอดอะ
เออสามหมื่นครับ
เอาสามหมื่นปล่อยเลยเช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ปล่อยเลยครับ
ตาบ
มีเหลืองไหมเล่า
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่มี
เอาแล้ว
ไม่เอา
เซ็งมากเลย
เต้าเหลือง
โบเบ
ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกัน
โอ้
นี่แหละฮิว
ม
อืม คิดก่อนนะ
ี
อะ ตี อันนี้หมื่นเก้าเมื่อตีสามารถย้ายเกรดไปที่การ์ดไปไหนก็ได้หนึ่ง
เออ
โอ
ใบ
เออ
้
ตอนนี้ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้ตอนนี้เป็นเป็นเก้าพัน ถ้ากด skill จะเป็นหนึ่งหมื่นเก้า
หมื่นเก้าถ้าอีกทีก็น่าจะสองหมื่นเก้า
อืม หมื่นเก้านี่แหละ
ฮะ
เขาบอกให้แล้วหมื่นเก้า
หมื่นเก้านี่แหละผมบอกให้แล้ว
เขาคิดตังค์ให้เรียบร้อยละ
การดีกว่าไหม
ผมคิดตังค์ให้แล้ว
มีอะไรให้การไหมเศษเศษๆอะ
เสร็จเสร็จแบงค์ใหญ่อย่างนั้นเลย
โอ้ยแต่ฐานไม่ขึ้นนะพี่บอล
ไม่เป็นไรเรา
แบงค์ใหญ่อย่างนั้นเลย
เราสู้ได้
อ่าว่าไง
ซื้อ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 
โอ้แบงค์ใหญ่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 แต่ก็พอแล้วนะ
มันจะปล่อยแล้ว มันจะปล่อยแล้วเว้ยสองเหลืองไม่ได้เหลืองที่สามต้องได้แล้วมันบอกเงี้ย
เฮ้ยแบงค์ใหญ่ทั้งนั้นเลยเสียดายของว่ะ
อ่างั้น อ่าเสียดายของเปิดมา
โอ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้แหละครับเราถึงปล่อย
เฮ้ย
สุดท้ายก็เสียใหญ่
เออ
แทน
อยู่ดี
เฮ้ย
แทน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 
ตีเออผมกินไปนี้ ได้จั่ว แล้วก็สามโอ้โห ดีดีดีอ่าคาราบัส
ไม่ได้แล้วปล่อยไม่ได้แล้วคราวเนี้ย
ก็ได้ได้เกรดแล้วมันจะได้บวกห้าพันต่อเกรดหนึ่งใบ อันนี้มีสองเกรดได้บวกหนึ่งหมื่นครับ
อ้าว
อันนี้เมื่อถูกกินคาราบัสเอามันขึ้นมือครับ
เป็น
โอ้โหย
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
เป็นหนึ่งหมื่นเก้า
อ่าหมื่นเก้ามีแบงค์
อืม
เท่าเดิม
ใหญ่ไว้ไม่กลัวเว้ย
คืนมือกันรัว
ไปขึ้นไป
พอละพอละ นี่พอละ เอ้ย กินยังไงให้มือเท่าเดิม
ทุ่มไปสุดชีวิต
ชีวิต
ขายกี่ใบนะแฟรงค์
ผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต่มือเขายังหนาๆอยู่นะ
เอาเจ็ดใบเอง ปิดเกมเลยไหมเตา
สามเดือนเมียนต้องเช็คโมด้วยนะ
ๆอ่าใช่
เจ็ดใบไม่มีทิกเลยนะ
ใช่
นั่นนะสินั่นนะสิ
มันไม่มีทิกนะ ปิดเกมไหมเล่า
ไม่ไรเหรอ
อย่างนี่คิดก่อนดิโห
เฮ้ย ไอ้นั่นแน่เลยโซเซฟแน่เลย
กักเกตเหรอ
กักเกตเหรอภาควีนะนะกักเกต
เออลาก่อย โลกมันแสนโหดร้ายเหลือเกิน
ฆ่ามัน มือสั่นเลยมือสั่น
เออ
ตาหน้าจะตายเปล่า
เชีย ตาหน้าน่าจะตาย
มันก็ฆ่ามันก่อนเลย
มือมีกี่ใบน่ะ
ฮะ
มือกี่ใบ
เจ็ดใบ
ทิกเพียบอะตรงเนี้ยเน่
เฮ้ย
ยากจะคุยไม่หรอกนะ
ไม่ค่อยอยากจะคุยเลยอะ
ตรงนั้นทิกเพียบไปละ
เฮ้ยรู้ได้ไง
เออ
ตรงนั้นทิกเพียบไปละ
สามอันเมื่อกี้มาไม่มีทิกเลยจั่วมาก็ไม่ได้ทิก
อืม
อ้าวอ้าว
นี่ลุย มันไม่กล้าปล่อยแล้วนี่
อะ
เออ ถ้าตรงนั้นเป็นทิกก็
เฮ้ยแต่มันมีดออันหนึ่งไม่ใช่เหรอมีพีจีนี่
ใช่ใช่
อือฮึ
ลงตัวนี้แล้วกัน
ทำอะไรได้วะ
อืม ก็จะเซฟบัตเตอร์เบย์จากโซได้ แล้วได้จั่ว แล้วก็ได้ ถ้ากด skill บัตเตอร์เบย์จะได้ยิงด้วย
อ่า
อ่า
skill นะจ๊ะ
ทำอะไรได้
อืม
เอาบัตเตอร์เบดออกมา
กระจายบัตเตอร์เบนออกจากตูด
ดึงจากโซ
ตึบแล้วได้อะไรอีก
หนึ่งจากตูด
ถ้าดึงออกมาจากโซจัวหนึ่ง
ได้บวกหมื่นจัวหนึ่ง
มันจะเป็นบวกหมื่น
ไม่อยากจั่วเลยว่ะ โอ้โหย
เฮ้ย
สุดยอด trigger
จั่วได้ใบนี้ครับ
ไหนไหนให้กล้องดู
เหลือง
นี่จั่วได้ใบนี้ครับ
โอ้
เหลืองคริเหลืองคริ
ไม่อยากจะคุย
โอ้โอ้โอ้
เหลืองเหลืองคริ
อ่าอ่าอันนี้บัตเบดนะ ยิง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 
อ่า ยิงนี้นะ
อ่า
อ๋อเกรดเยอะนัก ยิงทิ้งเลย
เป็นอะไรบ้างวะ อ๋อ เป็นคีไบรหนึ่งไบรหนึ่ง
หืม
ไม่เหลืออะไรอีก
แวนแวนกันแค่หมื่นสามฮะเพราะว่ามันบวกหมื่นแค่บัตเตอร์เบดฮะ
อยากเล่นเหรออ่าได้ได้
อ่าวงหมื่นบัตเบด
อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น
อันนี้เปิดเลย
แหวนเปิดเลยพีจีมา
ได้ใช่ใช่จัดให้
เดี๋ยวเหลืองโยนข้าง
เช็คมาครับผม
ไปเหลือง
ขี้ขี้โยนข้าง
อืม
เหลืองแน่นอน
ตับ
อืมอันนั้นอันนั้นน่ากลัวขี้อีก
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แววแววแวว
เฮ้ย เหลืองแน่นอน เฮ้ย
กุ๊กกิ๊ก
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
กุ๊กกิ๊ก
double สาม เครียดเลย
อะไรเนี่ย
มังกรนมสองตัว
อะไรวะ
my god
ผ่าน
แวว
ผ่านเลยไหมผ่านเลยไหม
ไอ
อืม แต่ถ้าจะ
ถ้าไม่มี counter blast จะแย่ไหมเนี่ยทีมเด็กเนี่ย
ก็แย่
เอามาผ่านมาผ่านมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิ้มเลย
อันอันอันนี้นี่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  นี่นี่
ให้ให้ให้แน่นะ
เฮ้ยบัตเตอร์เบดบวกต้องหมื่นนะเอาไง
โอ้โห
เฮ้ยบวกเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เอาไปตีข้างทำไมวะ
อันนั้นตีสองหมื่น
ตีไม่เข้าเหรอ
ถ้าถ้าตีก็ก็ขอหมื่นเดียว ถ้าตีเลียก็น่าจะคุ้มอยู่เหมือนกัน
ไม่คุ้ม
ว่าแล้วแต่อ่ะ
อืมมึงจะได้ไม่มีของเล่นไง
อ่า
อ๋ออ่าตีไป
อันนี้อันนี้ตีย้ายเกรดได้ มันก็เก่งอยู่
อ๋อ ตีย้ายเกต
อืม ประมาณนั้น
นอนตีเปล่า
โอ้หมด
เฮ้ยถ้าไม่มี counter blast จะแย่ไหม
แย่เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องใช้ในการ
ไอ
ลองไหมลองไหม
เคลื่อนมือ
เออ ลองก็ได้นะ
เฮ้ยวัตเตอร์แมทบวกพลังไม่เสียดายเหรอ
ไอ้เหี้ยเออ มันบวกมันบวกหมื่นนะ
ไซโคไซโค
เออ บวกหมื่นเออเสียดายของไปขอหน่อยขอหน่อย
สองแปด
เฮ้ย
ขอหน่อยขอหน่อย
สามสองสามสอง
นะฮะเขากันว่ะเขา
เออ
อ๋อกันเว้ย
กันเฮ้ยเขาได้ได้มือไหม
ไม่เมื่อกี้จั่วมังกรนมได้ไง โอ้โหยน่าปล่อยเหมือนกันนะไลท์
ทำไมไม่ปล่อยวะ
ไม่
เป็นพี่พี่ปล่อยนะ
ไม่มังกรนมมันจะ power มันจะ
จะมากรนมมาแล้วสี่ตาแล้วมันไม่ได้เหลืองเนี่ย
บวกแรงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เอาบัตเบดออกมาจากนี่ใช่ไหมบัตเบด skill อีกโซกูหายหมดเหลี่ยมแล้ว
แล้ว
เออ ใช่ใช่ไม่แต่ว่า รู้สึกอยาก save dam มากกว่า อันนี้เมื่อตีต้องป้องกันด้วยการ์ดสองใบ
โอ้
จะว่าใบนี้เหรอ
ประมาณนั้น แต่เป็นเฉพาะใบนี้
อ่ามีเงื่อนไขอะไรอีกไหม
แค่นั้นแหละ
อันล่าง skill ล่างอะไร
skill ล่างบอกว่าเมื่อตีเสร็จอะมันต้องถอดเกจถ้าไม่ไม่เกจให้ไม่มีเกจให้ถอดจะจะจะถูกทำลาย
เออไป
จะถูกทำลาย จะถูกทำลายคืออะไรอ่ะ
จะถูกทำลายนั่น
แอดเท่าไหร่
นั่นออกมา
แอคแค่สิบเก้าแต่ขอก็ป้องกันสองใบ
โอ้โหปล่อยเลยแม่ปล่อยแม่งเลยแม่
ฮะ
อืม
มันจะโอ้มันไม่เหลืองมานานแล้วใช่ไหม
พี่ว่าเหลืองแน่
ใช่ มันไม่เหลืองมานานแล้วนะ
โอกาสเก้าสิบเปอร์เซ็น
ปล่อย
ไม่เหลืองเลยสักทีปล่อยแม่งเลยไปพี่เลนะ
เออ ปล่อย
กราฟไม่ต้องเสี่ยง
พาเวน
อืม ยิง ไอ้ที่ตาย อืม
เรื่องนี้มันสุดโต่งนะโคตรยาก
ไม่มีโซให้กินด้วยนะ
อ่าไม่มีโซครับ
อ่าอ่ะตีแวนสองหมื่น
โอ้โหเหี้ยเยอะชิบเป่งเลย
แต่มันตีไม่เข้า แต่ตอนนี้ตีไม่เข้า เพราะตอนนี้พี่ตายืนสองหมื่นสาม
โอ้ยเหี้ยชิบเป่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็ไม่มีเหลืองมาหลายตาแล้ว
สอง สองหมื่นสาม
เออ
มันก็ไม่มีเหลืองมาหลายตาแล้วนะ
กันหมื่นจะเป็นสามหมื่นสามต่อสองหมื่นจะเป็นสองไดส์ถ้ากันหมื่นจะเป็นสองไดส์
กันหมื่นสองได้
อืม
กันหมื่นสองได้กัน
มาครับเรามาดูมือฝั่งนี้กันบ้าง
สามสามเอาสอง
อืม
ต้องการสองหมื่นอะมิด
สองได้แม่งเลยเสียง
มิดเหรอ เออสองได้ไปเลยเสียงเสียง
เสียง
เจอกันนะ
อ่า
ได้ฟอนต์มาสักใบยังไม่ต้องคิดมาก โอ้โห โอ้ ดี
โอ้พรมาแล้ว
อ่ะผ่านละ
มันไม่มีเหลืองเว้ย เอาเว้ย
ถ้าเมื่อกี้อะผ่านละผ่านละ
อะไรนะ
ผ่านละผ่านละ
แฟงจะฟ้องอะไร
อ่าผ่านละผ่านละ
อะไรบอลดูการ์ดสองคนแล้วนะ
โอ้
เราพูดอะไรมากไม่ได้แล้ว แต่ฟ้องเราได้นะ
เออ เออ เออ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเราไปหลังร้านมา
เมื่อกี้ถ้าถ้าเจ็บเป็นแบบเนี้ยได้ได้เจอนี่เออได้ได้เจอแบบนี้โอ้ย
อ๋อ
เตรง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 
ทำอะไรได้ตัวนี้
อันนี้เสกบัตเตอร์เบย์จากกองได้
หมดยัง
พี่เสก
หมดยังวะ
อืมเสกโซโล
อืมเสกโซโล
เสกโลโซ
เสกโซโลอ่าถ้าเกิดสนใจโซโลก็วันพีซออกนะครับ เล่มเก้าแปดเทเดน
โอ้โหเสกโซโล
หมดยังวัตเตอร์เบดอะ
โอ้อยู่นี่
หมดยัง
อยู่นี่สอง
อยู่อยู่ดรอปหนึ่ง
อยู่นี่ อยู่นี่สองเนาะ
โซโลนี่ภาควาโนะก็จะเด่นๆนะครับเพราะเป็น
อยู่นี่หนึ่ง
โอ้โห
นักดาบ
เหลือ
ยังเหลืออีกใบนี่
เหลืออีกใบหนึ่ง
เอออันนี้
เออ
ใส่สาม
อีกใบหนึ่ง skill ไปเลย
โซโลใช้ดาบสามเล่มนะครับเผื่อใครไม่รู้จัก พอละ
อ้าวแล้วอยู่ไหนแล้ว
เสกโซโล
บัตเตอร์เบดเข้ามาได้อะไร
ได้ยิง
ไอ้นี่บวกหมื่นถ้ามีวัดเบส
ใช่ ตอนนี้จากเป็น
มา
แล้วแล้วบริเวณที่เสกไปบวกห้าพันปะ
ใช่
อ๋อในพลัง
อือหือ มามาเฮ้ย
คือแรงจริงๆ
มีทั้งพ
เก่งไว้ยตัวนี้เก่งเว้ย
มีทั้งพลัง
แต่ตอนเนี้ย
มีทั้งพวกของนี่
อาจจะอาจจะออก trigger เลยนะเนี่ย
เขามีทั้งพลังมีทั้งพวกของส่วนนายน่ะเหลืออะไรบ้าง
ไม่เหลือได้เลย
กี่ใบดีจ๊ะ
สามใบไป
สามใบ
เดี๋ยวนะสามใบเราเราจะมาดูสามใบที่
อยากดูอยากดูผมก็อยากดูสามใบเหมือนกัน
ที่เขาตัดไปนะครับ โอ้โห
โอ้โห
แฟงแม
ตัดตัด่แม่นนะ
ไอ้แฟง
โอ้ย
ตัดแม่นนะ
แฟงกี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
หลอกหลอกหลอกเมื่อกี้หลอก
หลอกอะไรวะ
บอกไปพี่รู้ได้ไงว่ามันมี
หลอกหลอกว่าหลอกว่าของดีนะเมื่อกี้ จริง
เฮ้ย ไม่ไม่มีบูธแล้วใช่ไหม
ๆมีบูทแต่ตัวนี้ถ้ามีเลีย ถ้ามีเลียแหละสามใบ
ถ้ามีสามใบบวกห้าพันจะเป็นสองหมื่นห้า
ใช่บวกห้าพัน
อ๋อมีพลัง
แล้วนี่กี่ใบเนี่ย
มีสามใบละ
อ่า
เอาไม่รวมมันเหรอ
รวมด้วย
รวม
แล้วนี่เรียกกี่ใบนับใหม่ดิ
สี่สี่
สี่
ต้องมีเท่าไหร่
ต้องมีสาม
สามหรือมากฝ่า
สามารถ
อ๋อสามขึ้น
อืม
อ่า
หึ
สบาย
มา
ไหนดูดิ ดูบนมือดิ
เป็นสามอย่างแรงสองใบยังเป็นสามสองใบน่าจะมีพีจีสักใบ
อืม
นี่
หรือเปล่าวะ
มา
เปิดด้วยแวนเลย มันปล่อยอยู่แล้ว
อ่าปล่อย
เห็นไหมเช็ค
อ่า
ขี้
มา
ขี้ขี้
เช็คมา เฮ้ย
อ้า
ขี้
เอาว่ะ
ขี้แวนเผาข้างในดีข้างนี้สิบห้า
ย
ตอนนี้มันโดนสอง damage เลยใช่ป่ะ
ใช่
อืม
อันนี้เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่
ตอนนั้นสิบแปดยี่แปดสามสาม
ยังยังไม่โยนยังยังไม่โยนเท่าไหร่
สาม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 
อันนี้ แปดสามสามอันนี้ยี่ห้ายี่ห้า
แล้วเนี่ย อ่าแล้วแต่มึง
อันนี้สามห้า
มีอีกใบหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ขี้
มา
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ออกเลยโอ้สวยละ
เอาไม่ออกเหมือนกันเว้ย เอาแล้ว
ไม่ออกเหมือนกันแหละ
เอาแล้ว
ไปไปไปทำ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 
โอ้โหมีพีจีเหรอวะ
สามห้าสามห้าสามห้า
อื้อหือ
โหเยอะจังวะเฮ้ย
แน่นอน
เฮ้ยมันเยอะนะแต่ไม่มีตัวเล่นเว้ย
มือมึงอยู่ไหนเนี่ย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไม่มีครับมือแตก
ดูดิดูดิโจทย์ได้อะไร
ห้าสุดยอด ตัวตี
คุณพระคุณเจ้าช่วยทอดไข่
ช่วยทอดไข่ด้วยนะ
เอาเลยคาตาบาเต็มที่
ไม่มีให้ใช้แล้ว
เอาเลย เอาแล้ว
เกรดก็ไม่มี
ชนะแล้ว เดี๋ยวขายมาสองตัวมีอะไร เดี๋ยวก็รู้
อืมเก่งที่จริง
เอาแล้ว
ปนมือเป็นขี้กับกับไอ้นั่น อืม น่าจะแพ้แล้วนะเนี่ย
คิดดีๆคิดดีๆ อ่าจอมมันยอมแพ้เลยว่ะเก็บการ์ด
ยัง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 
อ่ะยอมยอมไหมแหม
ยังยังเล่นก่อนเล่นก่อนต้องเล่นก่อน แพ้แพ้ได้ครับแพ้ได้แต่ห้ายอมแพ้อ่า
แพ้ได้แต่อย่ายอมนะแพ้ได้แต่อย่ายอมแพ้ครับ
อ่ะ
ไอไอเพบอกแพ้ได้แต่อย่ายอม
เออสองหมื่นอย่ายอมนะ
หมายถึงอย่ายอมแพ้
เออ
สองหมื่น
ยอมแพ้มันไม่ได้
สองหมื่น
อืม
ปล่อยไหมปล่อยไหมห้า damage
อืม
ไม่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 
อืม
ส่งไปเกินเลย อันนี้สอง
อันนี้สองหมื่นแปด
เอ่อ
อันนี้ไดเดียวเข้า
เอ่อสามสาม
อันนี้สองไดเนาะ
เอ่อของไร
เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่ใช้แล้วไม่ใช้
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมชอบอะไรนี้สุดเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
สองได้
อ่าแล้วแต่มึงอ่า
ข้างไอ้ข้างไอ้ข้างนี้ยี่สิบสอง
อ่าสิบแปด
อ่าแล้วแต่มึง
ยี่แปด
อ่าแล้วแต่มึงฟอนต์มาหรือเปล่าอ่ามาลองดูก็ได้
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
อยากรู้ก็ลอง
อันนี้อันนี้ยี่สิบสองนะยี่สิบสอง
อันนี้อ่าอันนี้สามสาม
กาดอยู่มึงชนะแล้วตอนเนี้ยแต่พอข้างๆเปล่าล่ะกาดอะ
ฟอนต์สองใบไหม
ยี่สิบสองยี่แปดเดี๋ยวนะยี่สิบสองยี่แปดอะ
อันนี้ อ่า อันนี้ยี่แปดคือได้ได้เดียว
ยี่สิบสองยี่แปดยี่สิบสองยี่แปด
มีพีจีไหมแค่นั้นแหละ
เออคิดเยอะคิดเยอะ
เออ
คิดเยอะ
เอา
เป็นวิธีล่ออย่างดีเลย
เอา มีพีจีเหรอ
มีมี
เอา
คิดเยอะจบนะ
เออไม่ใช่
คิดเยอะ คิดเยอะ
โอ้โถพีจีมีอีกสองใบ
คิติคอลทิกเกอร์
โอ้โหขี้ไปเหอะ อันไหนก็ใส่ไปเถอะไม่ยอมหรอก
เออ นั่นแหละ
ไหนขู่ขู่จริงว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
คิดพลังไงเนี่ย
อย่าอย่าเจออีกอันหนึ่งก็พอ
เอามาเลย
โอเค
อะไร
เอ่อสามสองสกิลโซบัสหนึ่ง กินข้างหลัง ผมกินข้างหน้า ไม่ได้บวกพลังเพราะไม่มีเกรดเอ่อสามสองสองขี
ยิง
สามสอง
โอ้สามสองเองจอก
สามสาม
เอ้ย
จอก
อ่ะหมื่นแปดขอหมื่นเดียว
จอก จอกไป
อ่ะผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วยากกว่าเล่น
อือ
ฆ่ามัน สองใบได้อะไรนะหงายได้อะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
เออ เมื่อกี้ได้ขี้
ขี้กะอะไร
ขี้กับไอตัวเก็บหนึ่ง
ใจตาย
เยี่ยแล้ว
อยู่ในมือแล้วตาว
เยี่ยแล้วเยี่ยแล้ว
รู้การ์ดบนมือแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า ลงมายังอะเมื่อกี้เนี่ยเกรดสามอะ
ยังเลย
เอาตัวไหนเล่าเฮ้ย พอปะเนี่ย
ไม่พอ
เฮ้ยเล่ม้าเมื่อกี้ใช้ม้าไปทำไมวะไม่ใช่
ฮะ เมื่อกี้มันคนละตัวกันต้องตัวนี้
อืม
ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้แน่แน
มันกาดได้ข้างนึงอะ
่ ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ จริงเหรอผมยังไม่รู้เลยผมการได้ข้างจริงจริงเหรอ
ยังไงก็หมื่นสามมันลงเถอะ
มา
แปะด้วยแปะแปะ
กระจายกระจาย
เฮ้ยแปดทำไมอะ
แปะแวนโชว์เลย
ถ้างั้นจะแวนจะตีสองหนึ่งแวนยังจะตีเบาก็ถูกแล้วก็แยกแยกไป
ยังไง
แยกทำไมวะ
ยังไงต่อดี
งั้นงั้นผมก็จะกันแวนถ้าถ้าถ้าแวนไม่มีถ้าแวนไม่มีฟอร์สอะ
ก็กันไปดิ ก็กันไปดิ
ยังไงต่อดีนะ
ก็จะให้กันไงแล้วเหลือสองข้างนี่ไงการได้ที่ไหนเล่า
ยังไงต่อดีนะเอาอย่างนี้ต่อดี
ลุยดิเออ
เออ อย่าไปคิดเยอะ
เดี๋ยวไปคิด
เฮ้ย จะมีตาอื่นอีกเหรอ
ฮะ
ทุ่มไม่ทุ่มเธอนี้ทุ่ม
บูทอีกเท่าไหร่
ไม่ทุ่มเธอนี้ทุ่มเธอไหน
เออคุณวันนี้เธอไหนเลยเอาไปลงลงลง
เออ
มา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 
ไปลุย
แวนเปิดเลย
ไหนขอชมการแวนเนี่ย
แวนโชว์เปิดเลย เอาชาร์จโชว์ด้วย อันนี้หลบทิก
เฮ้ย
อืม
ไอ้ยะ
หลบ
ไม่หลบแล้ว
หลบทิคิไอ้ยหลบที่โนกาชิมะ
แอดเท่าไหร่ว่ามา
สามสามหนึ่งปล่อย
ปล่อยครับ
โอ้
คิดมา
โอ้
เอาชิบหายถ้ามันได้ฮิวนี้
ไม่มีไม่มี
เกม
เออ
อ่ะ เรียบร้อยจอมานพ่ายแพ้ไปกับ
อ่า
รอยัลนะครับ ด้วยความเสี่ยง
เสียงสุด
เสี่ยงเสี่ยงเล่นการ์ดมันต้องเสี่ยงใช่ไหมเตา
ใช่แล้วครับ
ๆ โอ้โห
อ่าโอเคไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยสิ นี่